เตรียมปะทะเดือดศึกรถไฟฟ้าคันใหม่ BYD Seal สู้ Tesla Model สาม คาดเริ่มต้นไม่ถึงล้านห้าเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กดติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หากเรามาดูยอดจดทะเบียนรถในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้ BYD กำลังครองแชมป์รถไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนมากที่สุดในไทย และการเปิดตัวของ Dolphin เองก็ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับชาวไทยไปได้ไม่น้อย แถมล่าสุดทางค่ายยังมาประกาศอีกว่า มีแผนจะเปิดตัวรถอีกสักคัน งานนี้ดูทรงแล้วน่าจะหนีไม่พ้นน้องแมวน้ำแน่ๆ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันแบบถึงใจ พร้อมรีวิวเทียบชัดกับโมเดล สาม แบบจุกๆ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ BYD Seal หรือน้องแมวน้ำอุ๋งอุ๋งเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างบนพื้นฐาน BYD e-Platform สามจุดศูนย์ เหมือน Atto สาม และน้องโลมา Dolphin BYD Seal คันนี้มีมิติตัวรถยาว สี่จุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า สูง หนึ่งจุดสี่หก และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้าสอง เมตร แน่นอนว่าหากเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Tesla Model สาม น้องแมวน้ำคันนี้จะใหญ่กว่าในทุกมิติ ยาวกว่าประมาณ สิบจุดหก เซน กว้างกว่า สองจุดหก เซน สูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เซน และมีระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สี่จุดห้า เซนติเมตร BYD Seal ได้เปิดตัวและวางขายในจีนแล้ว มีให้เลือกถึง ห้า เกรดใน สาม รุ่นย่อย คือรุ่น Elite Distinguished และ Performance รุ่นเริ่มต้น Elite จะมีแค่เกรดเดียว มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวร์ วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน ในขณะที่รุ่น Distinguished จะแบ่งออกเป็น สอง เกรด มอเตอร์เดี่ยว สอง ขนาด คือ สองร้อยสี่ ถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่จะมีให้เลือก สอง ขนาดเช่นกัน คือ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ถึง แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวร์ วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนรุ่น Top Performance จะแบ่งออกเป็น สอง เกรด คือแบบมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังแรงสะใจถึง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวร์ วิ่งได้ไกลสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และเกรดสุดท้ายรุ่นมอเตอร์คู่จะเพิ่มมอเตอร์หน้ามาอีกหนึ่งตัว ให้พละกำลังรวม ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีนเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าตัวแบตก็ต้องเป็นแบบ blade แบตเตอรี่อันเลื่องชื่อของทางค่าย โดยจะเป็นแผ่นแบตบางๆ วางเรียงซ้อนกัน พร้อมเทคโนโลยี Cell to Body ซี ที บี ที่ทำให้ก้อนแบตเป็นส่วนหนึ่งของตัวถัง และมีคุณสมบัติไม่ไวไฟ นอกจากนี้ทางค่ายยังเคลมอีกว่า การดีไซน์แบบนี้จะทำให้ตัวรถสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง ห้าสิบ ตัน และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อแบตเตอรี่ แถมยังลดการยุบตัวจากแรงปะทะด้านข้างได้มากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ที่พีคสุดคือทุกรุ่นย่อยจะมีช่วงล่างแบบเดียวกัน โดยด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกอิสระ Double Wishbone ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Five Link Suspension ตัวรถรุ่น Elite และ Distinguished จะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ในขณะที่รุ่น Top Performance จะมาพร้อมกับล้อ สิบเก้า นิ้ว และยางขนาด สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า ตามสเปคแล้ว BYD Seal ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายใน สามจุดแปด ถึง เจ็ดจุดห้า วินาที และในทุกรุ่นย่อยทำความเร็วสูงสุดได้เท่ากันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จ ดี ซี กระแสตรง Fast Charge ที่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วแต่รุ่นย่อย สามารถชาร์จแบตจาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น นอกจากดีไซน์ภายนอกจะมาในลุคสปอร์ตและโดดเด่นกว่า Tesla Model สาม ด้วย detail สไตล์ท้องทะเลเหมือนน้องโลมาด้วยแล้ว ภายในห้องโดยสารของพี่แมวน้ำก็ปังไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยทรง D-shape ท้ายตัดที่เหมือนหางแมวน้ำ จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว จอกลาง Infotainment ที่ใหญ่จึ้งถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว แถมยังหมุนได้อีกต่างหาก ตบท้ายด้วยชุดเครื่องเสียง Dynaudio พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งในทุกรุ่นย่อย แน่นอนว่าระบบความปลอดภัยก็ต้องจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่รุ่นน้องในค่ายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส เอ อี บี เอ เอช บี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เอฟ ซี ดับเบิลยู อาร์ ซี ดับเบิลยู แอล ดี ดับเบิลยู เอส แอล ซี เอ ที จี เอ บี เอส ดี อาร์ ซี ที เอ อาร์ ซี ที บี ดี เอ็ม เอ เอส ที พี เอ็ม เอส ดี โอ ดับเบิลยู เซ็นเซอร์กะระยะหน้า สอง หลัง สี่ ถุงลม เจ็ด ตำแหน่ง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมจุดยึดเบาะ Baby ISOFIX ก่อนที่เราจะพาไปเทียบชัดขับจริงกับโมเดล สาม ฝากแวะกดติดตาม subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราหน่อยนะ หลังจากเห็นสเปคเด็ดๆของน้องแมวน้ำกันไปพอหอมปากหอมคอกันแล้ว เชื่อว่าหลายคนที่กำลังเตรียมกดจอง Tesla Model สาม น่าจะมีชะงักกันบ้างแหละ และแน่นอนว่าเป็นที่สุดทั้งที เราก็ขอพาทุกคนไปเทียบชัด ระหว่าง BYD Seal และ Tesla Model สาม รุ่นเริ่มต้นแบบครบจบในตอนเดียว โดยสื่อยานยนต์ชื่อดังจากจีน อย่างชี่เชอเทียนหยาโชเชอได้รีวิวไว้ว่า BYD Seal เป็นรถซีดานที่ทางค่ายตั้งใจออกแบบเพื่อแข่งขันกับเจ้าตลาดในจีนอย่างโมเดล สาม และต้องยอมรับจริงๆ ว่าทาง BYD เขาทำการบ้านในเรื่องของการออกแบบได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการดึงจุดขายของดีไซน์ภายนอก ที่โดดเด่นและมีเสน่ห์เหนือโมเดล สาม ทั้งลูกเล่น story และสไตล์ของตัวรถที่ออกแบบได้ชัดเจนตรงตามธีมสุดๆ ตั้งแต่คอนโซลหน้า แผงประตู และรูปทรงของเบาะที่นั่ง มาพร้อมกับดีไซน์สุดเก๋ ในขณะที่โมเดล สาม กลับออกแนวมินิมอล เน้นความเรียบง่ายชนิดที่ไม่มีปุ่มอะไรให้มาเลยซักกระปุ่ม ส่วนจุดที่ Tesla เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด คือซอฟต์แวร์ในจอกลางที่ล้ำมากๆ ทำงานได้ไหลลื่นสุดๆ และถึงแม้ BYD จะออกแบบหน้าจอได้ค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ทาง Tesla กลับออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและประมวลผลได้ไวกว่า BYD ยิ่งระบบสั่งการด้วยเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง Tesla รองรับได้มากกว่าเห็นๆ พอลงมานั่งเบาะหลังของ Tesla ก็รู้สึกได้ทันทีว่าไม่ได้กว้างเท่าไหร่ พื้นที่ legroom เหลือแบบพอดีพอดี ในขณะที่ Seal จะมีพื้นที่ legroom และ headroom เหลือเยอะกว่า ส่วนเรื่องสมรรถนะหากเทียบให้ชัด BYD Seal รุ่นเริ่มต้นยังสู้ Tesla Model สาม ไม่ได้ เพราะน้องแมวน้ำมีกำลังแค่ สองร้อยสี่ แรงม้าเท่านั้น ในขณะที่โมเดล สาม กลับมีพละกำลังมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยทีเดียว และแม้ว่าจะอยู่ในช่วงการทดสอบอัตราเร่ง แต่ Seal กลับไม่สามารถตีตื้นขึ้นมาได้เลย พอนำไปทดสอบสลาลมเพื่อดูช่วงล่างว่าคันไหนจะคล่องแคล่วกว่ากัน ผลที่ได้คือ Tesla ทำเวลาได้ดีกว่า แต่พวงมาลัยของ Seal กลับมีความคมและตอบสนองไวกว่า พอลองนำรถไปขับผ่านถนนลูกรังเพื่อทดสอบความนุ่มนวลของช่วงล่างที่ความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พบว่าโมเดล สาม มีความแข็งกระด้างมากกว่า ตัวโช้คจะ firm และตึงตังมากกว่า แต่ยังไม่ค่อยยุบตัวเวลาเจอหลุมบ่อทำให้มีแรงสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่า ส่วน Seal กลับเซ็ตได้นิ่มกว่า โช้คยุบตัวมากกว่า ยิ่งบวกกับตัวถัง e-Platform สามจุดศูนย์ ด้วยแล้ว ก็ยิ่งลดแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่า สรุปแล้ว BYD Seal เป็นรถที่ perform ได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์ที่รวมถึงตัวถัง งานประกอบ วัสดุที่ใช้ ประสบการณ์ขับขี่ที่โดดเด่นกว่า Tesla แต่หากพูดถึงพละกำลังและระบบซอฟต์แวร์ของตัวรถ ก็อาจจะยังเป็นรอง Tesla อยู่ดี ซึ่งหากใครที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์และประสบการณ์ขับขี่ Seal อาจจะเป็นคำตอบ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีภายในตัวรถ อันนี้ก็ต้องยกให้โมเดล สาม นะครับ BYD Seal มีราคาขายในจีนอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนหกพัน ถึง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ซึ่งจะแพงกว่า BYD Atto สาม ในจีนประมาณ สามสิบหก ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากนำส่วนต่างนี้มาเทียบกับราคา Tesla Model สาม ที่ขายในไทย ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่า เจ้า Seal อาจจะมีราคาขายในบ้านเราอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นไปตามที่เราคาดก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลไม่น้อย เพราะราคาของ Seal จะอยู่ระหว่าง Atto สาม และ Model สาม พอดีเป๊ะ ยิ่งบวกกับที่ BYD เขาได้เปรียบในเรื่องของจำนวนศูนย์บริการและ After Sale ที่ดีกว่าด้วยแล้ว บอกเลยงานนี้ป๋าอีลอนมีน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเรเว่แล้วล่ะ ว่าจะเคาะราคาจริงได้ที่เท่าไหร่ และจะนำเข้ามาขายครบทั้ง สาม รุ่นย่อยชนกับ Tesla Model สาม ได้ไหม ปลายปีนี้คงได้รู้กัน นับตั้งแต่ BYD เปิดศึกลงสนามด้วยรถไฟฟ้าในไทยไปได้ไม่นาน ก็ถึงคราวที่ทางค่ายใส่เกียร์เดินหน้าสานต่อความสำเร็จ ด้วยการส่งไม้ต่อให้กับ Dolphin ที่เปิดตัวไปเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้ถล่มทลาย แต่ยังทิ้งท้ายอีกว่ากำลังเตรียมเปิดตัวรถไฟฟ้าคันเด็ดอีกสักรุ่นภายในปีนี้ ส่วนจะเป็น Seal ตามที่คาดไหมและเปิดมาที่ราคาเท่าไหร่ งานนี้อาจจะต้องรอกันอีกสักเดี๋ยวนะจ๊ะ และคุณล่ะครับชอบคันไหนมากกว่ากัน ระหว่างน้องแมวน้ำ BYD Seal หรือ Tesla Model สาม มาร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ